สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าบ่แม่นเช้าเช้า <laughs> สิบอกเช้าเช้า เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ป่าคุณตาวิถีไทย พอเปิดวิดีโอขึ้นมาก็จึงสีแดงสดสวย ตัดกับสีขาว มันอะไรที่มันอยู่ในดอกเดียวกันช่อเดียวกันแล้วมีสองสีนี่ เขาเรียกว่าดอกไม้ด่างใช่บ่คุณตาวิถีไทยถูกต้องครับ <laughs> นี่คือต้นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งท่านผู้ชมไอ้ ที่มีความสวยงาม จัดอยู่ในลำดับต้นๆของต้นไม้ ที่โชว์ใบ โชว์ใบแล้วก็โชว์ดอกโชว์ดอกนี่แหละสำคัญใบบ่ปานใด <laughs> คลับคล้ายคลับคราคุณตาวิถีไทยต้นอันนี้นะ มันคุ้นๆมันรู้สึกคุ้นๆชื่อมันคือเดียวกับต้นอย่างเกาะ ต้นเทียนต้นเทียนนะแม่นบอกคุณตาวิถีไทย แม่นคุณตาวิถีไทยซื้อมาจากตลาด เอาละแม่เอาละแม่ไปตลาดเมื่อเช้านี่ ต้นไม้งามคือคุณตาวิถีไทยนี่ คุณลักษณะของเพิ่นนี่เวลาเห็นต้นไม้มงคล เห็นต้นไม้สวยๆงามๆนี่เพิ่นสิรีเข้าไปถามเลยได้แม่นหยังต้นหยังอันนี้คืองามแท้ป้าปิ่นตะแพงนี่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 เบิ่งโน่นนี่ โอ้ยฮิปเอาอันนี้หายากแท้ว่าซั่นเป็นต้นเทียนด่างด่างคือแดงกับขาวโอ้คือสิหายาก ต้นเทียนที่เราเห็นอยู่ ในโรงเรียนอยู่ในหัวแจหัวสำนักงานนั่นสำนักงานนี่นี่มันสิเป็นสีขาวสีชมพู สีเหลืองเนาะแล้วก็มีหลากหลายสีสันสีแดง แต่ด่างนี่ยังบ่เคยเห็นเพิ่นว่ายังบ่เคยเห็นคือผสมกันสองสีอยู่ในดอกเดียวกันโอ้คือคักแท้คุณตาวิถีไทย พอโชว์มาที่ใดก็เป็นมีแต่ด่างๆเนาะเพิ่นว่า <laughs> มันสะดุดตาคุณตาวิถีไทยก็เลยเข้าไปถามเบิ่ง ต้นหยังต้นเทียนเพิ่นว่า เทียนของต่างประเทศได้บ่แม่นเทียนไทยเพิ่นว่า <laughs> เอาจัดมาจักกระถางนึงเนาะว่าซั่นโอ้ได้การ คุณตาวิถีไทยสิเอาไปรีวิว ลง YouTube เพิ่นว่าบัดนี้พอเอามาเปิดเบิ่งอยู่ใน YouTube โห ต้นเทียนว่าซั่นพิมพ์คำว่าต้นเทียนเข้าไปใน Google ก็สิมีหลากหลายสีสันนะ มีสีนั่นสีนี่สีนี่สีนั่นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสีเดียวเนาะมีสีเดียวที่เป็นต้นเทียนและก็มี อยู่ไอเว็บไซต์นึงที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นเทียนอันนี้แต่มีหลายสีว่าง่ายๆไปมีหลายสี มีหลายสีโอ้ เดี๋ยวขออนุญาตยับอันนี้มีหลายสี คืองามแท้ว่าซั่นต้นนี้ แล้วก็มีคนเขียนว่า ต้นเทียนด่างเพิ่นว่า มีด่างชมพูขาว มีด่างแดงกับขาว โห แสดงว่าสายพันธุ์นี่ เป็นสายพันธุ์ที่มีความงามว่าง่ายๆไปเทียนธรรมดานี่ก็งามอยู่แล้วต้นเทียนธรรมดานี่ ดอกมันงามเป็นสีชมพูบ้างสีขาวบ้างนะสีแดงบ้าง สีเหลืองบ้าง <laughs> แต่ถ้าสีผสมแบบนี้ด่างแบบนี้อยากบ่ค่อยมี คุณตาวิถีไทยก็เพิ่งเห็นเป็นเทื่อแรก นี่เพิ่งเห็นได้ถ้าบ่ได้ search เข้าไปเบิ่งในเน็ตก็บ่ฮู้ว่ามีต้นเทียนที่สวยงามแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ บางคนก็บอกโอ้มีคุณตา บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมก็เพิ่งเคยเห็นเทื่อแรก เห็นต้นไม้มงคลมานี่นานับประการมานับไม่ถ้วนกล้วยด่าง นั่นนี่ด่างนั่นด่างนี่ด่างเนาะแต่เทียนด่างนี่เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก มันงามจับจิตจับใจมันงามสะดุดตาเห็นไหมนี่ มันสะดุดตามองไกลๆก็งาม มองไกลๆก็เป็นพุ่มเป็นช่อพุ่มขึ้น แล้วก็เป็นช่อดอกออกแบบตลอดนะนี่สังเกตเบิ่งนี่สังเกตนี่สิมีตัวนี้ก็สิร่วงโรยไป แล้วก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาแทนที่เห็นบ่นี่ดอกจุ่มๆพร้อมที่จะผลิดอกแทนรุ่นพี่นะ แล้วเขาบอกว่าต้นเทียนนี่ เวลาที่เม็ดมัน ลงดินไปเนาะมันก็สิเกิดเป็นต้นใหม่เห็นบ่นี่เป็นต้นใหม่ขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ โอ้คุณตาวิถีไทย เม็ดมันนี่เวลามันขึ้นมานี่ใหม่ๆนี่เอามา แจกในเด้อเพิ่นว่าแจกจ่ายให้ลูกให้คนที่มาติดตามนี่ สิได้เอามาปลูกเพิ่นว่าสิได้มาปลูกโอ้ได้ คุณตาวิถีไทยเพิ่งได้มาเนาะขอให้มันเป็นเม็ดเป็นหยังซะก่อนว่าง่ายๆไป ถ้าขายก็สิขายในราคากันเองนี่แหละเอาไปปลูก เหมาะ อย่างยิ่งที่จะเอาไปปลูกในบริเวณป้ายโรงแรม ป้ายสำนักงานเนาะ ห้างร้านบริษัทอะไรต่างๆนี่หรือว่าห้างทอง หรือว่าเป็นร้านขายของร้านอาหารแบบนี้เอาไปปลูกในกระถางโชว์ไว้ด้านหน้าเด้ งามๆคนสิแวะเข้ามาซื้อกับข้าวกับน้ำนี่โหยาย ต้นอะไรเหรอนี่ทำไมมันเป็นสีด่างๆดอกสีด่างแบบนี้ส่วนใหญ่ที่เราเห็นนี่สิเป็นใบเนาะใบด่างแต่อันนี้เป็นดอกไม้ด่าง เห็นบ่มีสองสีจะคือเดียวครับคนเอาสีมาแต้ม ที่แรก นึกว่าเป็นต้นไม้พลาสติกได้โหมันหยังอันนี้ เอาพลาสติกมาติดใส่ต้นไม้นี่บอกบ่แล้วว่ะ เป็นต้นไม้ของแท้ที่มีชีวิตนี่สดๆเลยล่ะว่านะ ต้นหยัง <coughs> ต้นเทียนเพิ่นว่าเทียนฝรั่งหรือบางคนก็ว่าเทียนญี่ปุ่นเพิ่นว่า บาทนี้ พอเอาไปปลูกแล้วยังบ่พอนะ เอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้ามอบเป็นกำลังใจนี่ มอบให้แทนค่าแทนใจ คนที่มาพักที่โรงแรม ผู้จัดการเพิ่นก็บอกว่า ช่วงนี้โรงแรมของเรามีโครงการนะมอบกำลังใจมอบคืนกำไรให้ลูกค้านี่จะเอาต้นเทียนนี่ต้นเทียนด่างนี่มาเฮ็ด มาเพาะปลูกในกระถางน้อยๆนะและก็มอบให้คนที่มาพักที่โรงแรมมาจัดกิจกรรม มาประชุมอบรมสัมมนา อบรมเชิงวิชาการเบิ่งหนูปะทิโท <laughs> แล้วเพิ่นก็บอกว่า บ่แม่นว่าสิมอบให้ซื่อๆนะ โหผีเสื้อ คือจะติดป้ายชื่อโรงแรมตรงนี้ด้วยนี่ ในห้างทองคือกัน ปิดไป พิมพ์หรือว่า พ่นสี โรงแรมเวลาที่ต้นไม้มงคลอันนี้ไปอยู่ใส ต้นเทียนด่างอันนี้ไปอยู่ใสเนาะด่างสีแดงสีขาวนี่ ป้ายชื่อโรงแรมเพิ่นก็สิไปอยู่หั่น โอ้ ต้นเทียนด่างสีแดงขาวนี้ท่านได้แต่ใดมาโอ้นี่ ไปจัดกิจกรรมอยู่ที่โรงแรมไปพักที่โรงแรมนี่สิถึงได้ว่าซั่นอ๋อโรงแรมไหนนะวานบอกนี่ไงนี่ไงนี่ไงป้ายชื่อโรงแรมติดอยู่นี่เพิ่นว่า <laughs> คุณครู ยกเอากระถางต้นเทียนนี่เข้ามาต้นเทียนด่างนี่เข้ามานักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาด และก็ระบายสีนะ ต้นเทียนด่างนี่ด่างแดงขาวนี่ขาวแดงนี่ สิถึกสิแพงก็เอาแดงไว้ก่อนคุณครูบอกว่าคนโบราณ สิถึกสิแพงซื้ออย่างก็ตาม สีแดงสีขาวมันงามเพิ่นว่าเป็นมงคลนักแล เพิ่นบอกว่า พวกเธอวาดได้หรือเปล่า ดูสิดูสิสีขาว สีแดงอยู่ในใบเดียวกันสลับซับซ้อนว่าวิธีไทยยกมือขึ้นทางหลัง ครูครับ มันสวยมากถ้าผมจะเอาต้นเทียนด่างต้นนี้นะ ไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับครูว่าซั่น ได้วิธีไทยเพราะว่าอย่าง ยุคนี้สมัยนี้เนาะหลายๆครอบครัว หนีภัยโควิดนะ ขึ้นมาจากกรุงเทพมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง มาเปิดร้านขายนั่นขายนี่ขายอาหารตามสั่งขายตำมักหุ่งขายของเบ็ดเตล็ด ขายข้าวต้มขนม บางคน เปิดร้านขายต้นไม้เนาะโอ้ได้การ ต้นไม้สารพัดสารเพต้นไม้มงคลเอามาขายบางคนโพสต์ลงทางอินเทอร์เน็ตนะวิธีไทย ดีๆที่เธอถามดีมากเป็นคำถามที่ดีมากว่าซั่น <laughs> แต่ให้เธอขายอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นต้นไม้ที่เป็นแบบมงคลอย่างเงี้ยคล้าแววมยุราคล้าแตงโมคล้าขุนแผนเงินไหลมานี่เนี่ยเศรษฐี เรือนนอกเรือนใน คล้าลิบบิ้นแก้วสารพัดนึก หรืออโกนิมานี่หลายๆอย่าง เอามาขายเวลาที่ลูกค้าถามหาจะได้พบจะได้เจอว่า วิธีไทยบอกว่าครับคุณครูครับ บาทนี้ หลังจากที่คุณครูเอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนและยังบ่พอในระดับมหาลัยนี่อาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับต้นพฤกษศาสตร์ของมหาลัยเนาะ เอาต้นนั่นมาวิจัยเอาต้นนี้มาวิเคราะห์เอาต้นไม้นี่มาศึกษา ให้นิสิตนักศึกษาห้องนี้นี่เอกพฤกษศาสตร์นี่ว่าง่ายๆไปโอ้ เอกนี้จบไปเลยสอบ ไปสอบเข้าหน่วยงานอย่างท่านผู้ชม สอบเกษตรเนาะ จบเพราะว่าอาจารย์เพิ่นสิเอาต้นไม้ทุกอย่างนั่นแหละบ่ว่าสิเป็นมงคลแน่บ่เป็นมงคลแน่มา รวมทุกต้นไม้มาสอนในวิชานี่ในเอกนี่ว่าง่ายๆไป โดยเฉพาะสัปดาห์หน้า อาจารย์เพิ่นบอกว่า จะให้พวกเธอรวบรวมศึกษาวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นเทียนด่าง ไปหามาอยู่ในห้องสมุด อยู่ในชุมชนหมู่บ้าน อยู่ในตำรับตำราวิชาการที่มีคนเขียนไว้นะไปหามาแล้วก็มารวบรวมเป็นบทเป็นตอนประวัติความเป็นมาชื่อความหมายของชื่อ แล้วก็มีกี่ชนิดกี่พัน โดยเฉพาะเอาด่างตัวนี้เน้นตัวด่างตัวนี้นะตัวอื่นก็มาประกอบ เอามาประกอบกันเนาะ บาดนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์เพิ่นบอกว่าวิถีไทยเธอมา present คนแรก แล้วก็ตามด้วยเพื่อนๆ ใครได้ข้อมูลอะไรเอามาแชร์กันนะ คนหนึ่งจดคนหนึ่งถ่ายวิดีโอไว้นะ แยกตัวไหนที่มันมีข้อมูลเหมือนกัน ก็เอาไว้อีกกลุ่มหนึ่งนะเห็นเป็นบทเป็นตอนไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าจะเอาไปไว้ในห้องสมุด ก็เกรงว่าจะ สถานการณ์โควิดก็ยังบ่ปลอดภัยเนาะสถานการณ์โควิดยังคงรุนแรง ใครแม่นอยู่ดอกใครที่จะเข้าไปอ่านในห้องสมุดไปหาข้อมูลอะไรต่างๆนี่ต้องผ่านจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลสวมหน้ากากอนามัยNew Normal หรือ เว้นระยะห่างก็ตามแต่เฮาก็บ่แน่ใจว่าคนที่เข้าไปใช้ห้องสมุดนี่ อาจจะมีเชื้อโควิดเนาะก่อนหน้านั้นหรือเปล่าโอ้บ่อยากปลอดภัยปานไหนเอาจังซี่ซะ เดี๋ยวจะให้พวกเธอนี่สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเนาะแล้วก็เอาข้อมูลที่พวกเธอได้มานี่ต้นเทียนด่างนี่ คีย์ลงไป ตั้งเว็บไซต์ Instagram Facebook เพจ YouTube TikTok นะหรือโปรแกรมอะไรที่ลงข้อมูลต่างๆไว้นะ เพื่อที่จะให้คนที่อยากได้ข้อมูลนี่ ไปศึกษาหาข้อมูลโดยที่บ่ต้อง ไปหาอยู่ในห้องสมุดนะซึ่งมันสุ่มเสี่ยง แค่คลิกเข้าไป อยู่ในเว็บไซต์ของเราอยู่ใน YouTube ของเราเพิ่นว่าวิถีไทย จับเป็นกลุ่มนะเอากลุ่มนี้เอาเว็บไซต์ไปกลุ่มนี้เอา Facebook ไปกลุ่มนี้เอาเพจไปนะกลุ่มนี้เอาเธอเอา YouTube ไปนะวิถีไทยกลุ่มละ5คนตั้งเป็นแอดมินแต่ละโปรแกรมเพิ่นว่าครับครับครับป่ะทิโทแต่ถ้ามีคนถามซื้อพวกเธอขายเลยนะวันสันขายเลยส่งเห็ดแพ็กเกจส่งสวยๆนะเหมือนที่เขา ทำขายในอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่าวิชาที่อาจารย์สอนนี่ได้ทั้งประโยชน์ความรู้ได้ทั้งเงินได้ทั้งอาชีพจบออกไปพวกเธอสามารถประกอบอาชีพได้เลยว่าสันปะที่ทุขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ บาดนี้อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ต้นเทียนด่างต้นนี้ โดยอัตลักษณ์ของเขานี่เป็นต้นไม้มงคล มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เช่นเดียวกันกับเฮาที่พบเขาครั้งแรกนี่ ก็รู้สึกรัก รู้สึก มีความอยากได้ เช่นเดียวกัน ต้นไม้ต้นสวยๆต้นนี้เวลาที่เอาไปปลูกไว้อยู่ไสกะสิดึงดูดดึงเสน่ห์เมตตามหานิยมดึงให้คนรักคนหลงคนต้องการ เอาไปปลูกไว้อยู่ไสก็มีเสน่ห์อยู่หั่น โหโหได้การได้การว่าซั่นแต่ เวลาที่จะพูดเรื่องความเชื่อต่างๆนี่ ต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อคุณตาวิถีไทย มันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับครับครับคุณตาวิถีไทยก็ดี <laughs> นายห้างทองกับผู้จัดการผัดเป็นเพื่อนกันเนาะ แต่ละครั้งที่คุณตาวิถีไทยเอาต้นไม้มงคลมารีวิวนี่เพิ่นก็สินัดหมายกัน ไปหากินข้าวกินปลาเนาะตอนเที่ยงตอนยังนี่ไปพักเที่ยงว่าง่ายๆไป ลงไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารคุณยายเป็นปลูกเป็นเพิงน้อยๆ นะห้างทองก็อยู่ทางขวามือเดินไปอีกจังน้อย2บวกถึง29ดอก โรงแรมของผู้จัดการระดับ5ดาวก็อยู่ทั้งนี่ซ้ายมือนะ ร้านอยู่ตรงกลางยายเราก็เฮ็ดกับข้าวขายอาหารตามสั่งแต่อยู่ด้านหลังกระต๊อบของเรานี่ มีต้นไม้มงคลพอได้ขายนะพอได้ขาย เพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่สมัยสาวๆพู้นนะยังเป็นสาวมักเป็นคนชอบต้นไม้ ก็เลยพอมีสองหนุ่มนี่มายาย ข้าวเที่ยงกับข้าวเหมือนเดิมนะสันกับข้าวเหมือนเดิมของทั้งสองนี่สั่งคือเก่ามาก็ยังแซ่บอยู่กับข้าวยายบ่มีเปลี่ยน กะเพรารวมไข่ดาวของนายห้างทอง ข้าวผัดไข่ดาวของผู้จัดการกินยามไหนก็ยังแซ่บคือเก่ายายเอ้ย โดยเฉพาะน้ำซุปนี่เอ้ยหอมหอมกระเทียมเจียวเพิ่นว่า <laughs> กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วตินติน กับยายยก ต้นเทียนด่างสีแดงขาวอันนี้เข้ามาดูสิ เป็นต้นเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยรีวิวหรือเปล่านี่พวกเธอดูซิดูซิว่าสันป่ายกมา คนละ10กระถางหิ้วมานะสองแขนเลย ยายมีให้พวกเธอคนละ10กระถางนี่เอาตินตินยกมาไว้ตรงนี้ว่าสันครับครับครับยาย ป้า งามกว่าของคุณตาวิถีไทยอีกคุณยายเอ้ยต้นเทียนนี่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 เห็นไหมนี่สีแดงด่างขาวนี่แดงแดงด่างนี่ มันงาม ขนาดคุณตาวิถีไทยเพิ่นเอามารีวิวจอใกล้ๆนี่ ยังบ่เคยเห็นที่แบบเต็มตาสดๆนะเห็นแบบ จึ้งๆนี่เต็มตาเลยนี่งามกว่าผ่านวิดีโออีกเพิ่นว่าผ่านวิดีโอนี่มันยังสีมันยังเปลี่ยนไปเนาะสีเหลืองก็เป็นสีจางๆเหลืองอ่อนสีแดงสวยๆก็เป็นสีอยากออกชมพูชมพูเพิ่นว่า <laughs> ปะยิ้มขนาดเพราะว่าหยังเพราะว่าต้นไม้ต้นเทียนนี่มีลูกค้าโทร มาหาผู้จัดการและก็ในห้างบอกว่าผู้จัดการ ผมจะไปพักที่โรงแรมของท่านนี่อยากได้ต้นเทียนด่างสีขาวแดงเหมือนว่าเป็นแฟนเพจของคุณตาวิถีไทยคือกันเพจ YouTube คุณตาวิถีไทยรีวิวต้นเทียนด่าง ผมอยากได้เพิ่นว่าที่โรงแรมของผู้จัดการมีหรือเปล่าโหผมจะพาครอบครัวผมไปพักได้การผมตอบว่ามีไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมมั่นใจว่ายายนี่ต้องมีต้นเทียนนี่ โบราณเฮาสมัยตะเก่าตะกี้ตะก่อนเนาะปลูกต้นเทียนต้นหยังนี่ นายห้างทองก็เช่นเดียวกันมีคนโทรมาลูกค้ามาซื้อทองเปลี่ยนทองแล้วก็ขายทอง เท่าแก่ว่ามีคนโทรมาได้ ผมเห็นคุณตาแฟน รายการของคุณตาวิถีไทยคือกันผมเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวต้นเทียนด่างสีแดงขาว ผสมกันสวยงามมากมันเหมือนทับทิม โอ้งามงาม มีหรือเปล่าผมจะไปซื้อทองพรุ่งนี้มาสั่น <laughs> ผู้ดีมาเห็น ร้านคุณยายนี่โอ้ได้การขอบคุณมาก ปานสวรรค์มาโปรดเนาะยายนี่มาสั่นช่วยชีวิตพวกผม <laughs> ผมตอบว่ามีไว้ก่อนคือเดี๋ยวกับ ผู้จัดการคือกันว่าซั่นมั่นใจว่าร้านคุณยายนี่ต้องมี ขอบคุณครับเอาละเนาะซ้ำนี่ คือซี happy ending สุผู้สุคน เอาไว้พบเอาไว้พ้อกันมือใหม่มือนี้คุณตาวิถีไทยก็เอาต้นนี่ เทียนด่างสีแดงขาวนี่มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทยที่บ้านก็มีค่ะแต่แล้วก็มีหลายสีด้วยเพิ่นว่าไม่เฉพาะแดงขาวอาจจะมีชมพูขาวมีสีเหลืองสีขาว เฉพาะของสีแต่ละสีมีอยู่ประมาณ 5-6 ชนิดค่ะเพิ่นโอ้โหถ้ามีหลายก็แบ่งมาส่งมาให้คุณตาได้รีวิวในเด้อ <laughs> แม้กระทั่งสีอื่นๆก็ยังบ่มีนะคุณตาวิถีไทยเพิ่งเห็นนี่ สีอื่นก็เคยเห็นแต่ในโรงเรียนเนาะเพิ่นปลูกไว้หรือว่าในฮั้วในแจฮั้วเฮือนน่ะ เอาหมากมันมาเด็ดเล่นหมากมันสิมันหยังเกาะดีดแต๊บแล้วก็มันสิงอเข้าหั่นน่ะหมากมันแล้วก็ดีดออกนี่เต็มนะในพื้นในหยังนี่ เป็นต้นเดียวกันอยู่บ่คุณตาวิถีไทยที่เฮาเอาหมากมันมาที่ล้อเล่นหั่นนะเวลาที่เฮาบีบมันแก่เต็มเดือนเม็ดมันสิดีดตึ้งออกเนาะแล้วก็กีบของห่อหุ้มดอกมันสิ กำงอเข้าแบบนี้นะ อันเดียวกันหรือเปล่าแต่สิเป็นคนละพันธุ์แค่นั้นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชม ทุกคนที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและก็จักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายที่สิมาทำลายท่านและก็ล่อลวงให้ตกนรกเนาะท่านผู้ชม ให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับเที่ยงนี้พระเอกของเรื่องก็คือต้นเทียนด่าง แดงขาว ไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม